เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวยุวธิดาทรงทรัพย์ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านหนองฟานยืน อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ค่ะ ดิฉันจบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ขอกล่าวถึงบริบทของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองฟานยืนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 104 คน ผู้บริหารจำนวน 1 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คนค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ดิฉันเห็นว่าการเรียนวิชาภาษาอังกฤษที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จได้นั้น จะต้องอาศัยการมีเจตคติที่ดีต่อรายวิชา มีคลังคำศัพท์ มีคลังประโยคที่จะสามารถนำเอาไปพูดสนทนาได้จริง แล้วก็นำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งในปีการศึกษา 2567 นี้ ดิฉันได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวนทั้งสิ้น 12 คนค่ะ โดยพบว่าเมื่อจะต้องสื่อสารตอบโต้พูดคุย นักเรียนก็จะยังมีความเขินอาย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออกสักเท่าไหร่ กลัวพูดผิด พูดไม่ถูกต้องนะคะ ดิฉันจึงได้ปรึกษาขอคำแนะนำกับคณะครูและผู้บริหาร เกี่ยวกับเทคนิควิธีการสอนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษานะคะ และดิฉันเองก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเทคนิคและทฤษฎี Communicative Language Teaching หรือที่รู้จักกันในชื่อ CLT นะคะ โดยนำมาปรับใช้ให้เข้ากับบทเรียน ซึ่งเป็นการสอนภาษาที่เน้นการสื่อสารผ่านการเชื่อมโยงความรู้ ทักษะและความสามารถในการสื่อสารภาษา จากการเรียนรู้คำศัพท์ไปสู่รูปประโยค เพื่อให้สามารถใช้ภาษาได้อย่างคล่องแคล่ว มีความถูกต้องในการใช้ภาษาไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งจะทำให้นักเรียนได้พัฒนาการฟังและการพูด ผ่านบรรยากาศที่สนุกสนาน และยังมีการใช้เพลง เกม สื่อนำเสนอ สื่อการเรียนรู้ต่างๆนะคะ แล้วก็นำศิลปะนะคะเข้ามาใช้ในการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างแรงกระตุ้น และก็ดึงดูดความสนใจของผู้เรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะดิฉันจึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่อง Where is the cat นะคะ โดยในบทเรียนนี้จะมีสาระสำคัญในเรื่องการสนทนาถามตอบเกี่ยวกับการบอกตำแหน่ง preposition of place โดยจะใช้คำศัพท์ในหมวดของสัตว์นะคะ เป็นสื่อการเรียนรู้ ซึ่งนักเรียนจะสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้และสนทนาได้ในชีวิตประจำวัน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 Warm up คือขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ในขั้นนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่บทเรียนนะคะ โดยคุณครูและนักเรียนจะกล่าวทักทายกันก่อนนะคะ และจากนั้นจะร้องเพลงเพื่อละลายพฤติกรรมนะคะทำให้เกิดความสนุกสนาน โดยเพลงที่ใช้นะคะจะเป็นเพลงที่มีท่าเต้นที่นักเรียนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ จากนั้นคุณครูจะทำกิจกรรมประจำคาบเรียน ทบทวนความรู้เดิมนะคะที่ได้เรียนไปแล้วก็ชี้แจงถึงกิจกรรมที่นักเรียนจะเรียนในคาบนี้เพื่อให้นักเรียนได้ทราบ แล้วก็ได้เตรียมความพร้อมในการเรียนค่ะ ขั้นที่ 2 Presentation นะคะ ขั้นนำเสนอนะคะ คุณครูจะพานักเรียนร้องเพลง Preposition of Place นะคะ ซึ่งจะเป็นเพลงที่บอกคำศัพท์เกี่ยวกับตำแหน่งในบทเรียนนี้ นักเรียนจะฝึกร้องและทำท่าประกอบนะคะ จนนักเรียนสามารถร้องได้ และหลังจากนั้นคุณครูจะสอนออกเสียงคำศัพท์ ผ่านสื่อสไลด์นะคะ แล้วก็บัตรภาพนะคะ จากนั้นคุณครูจะแจกบัตรคำศัพท์ให้กับนักเรียนเพื่อเล่นเกม Guess the Word ในขั้นต่อไป โดยนักเรียนจะต้องสังเกตที่วงล้อ Preposition of Place และยกบัตรคำศัพท์ขึ้นให้ถูกต้องตรงกับรูปภาพ จากนั้นคุณครูและก็นักเรียนในห้องเนี่ยจะช่วยกันตรวจสอบคำตอบไปพร้อมๆกัน เพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจ จากนั้นคุณครูก็จะสอนประโยคสนทนาที่ใช้ถามตอบ โดยคุณครูจะมีหุ่นมือนะคะในการสร้างสถานการณ์สนทนาขึ้นมานะคะ และหลังจากนั้นก็จะติดประโยคสนทนาบนหน้ากระดาน เพื่อให้นักเรียนได้เห็นเกี่ยวกับรูปประโยคได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นที่ 3 practice ขั้นการฝึก นักเรียนฝึกออกเสียงประโยคสนทนาถามตอบเกี่ยวกับการบอกตำแหน่ง โดยใช้ประโยคในการสื่อสารง่ายๆในบทเรียนนี้ โดยการบอกตำแหน่งนั้นจะเปลี่ยนไปตามบัตรภาพที่นักเรียนได้เห็นค่ะ เมื่อนักเรียนฝึกอ่านจนคล่องในภาพรวมแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนจดบันทึกความรู้ลงในสมุดของตนเอง จากนั้นก็จะให้ฝึกสนทนาโดยการที่ให้นักเรียนจับคู่นะคะ จับคู่ฝึกสนทนาแล้วก็นักเรียนจะได้บัตรภาพไป แล้วก็นักเรียนจะสามารถเลือกสัตว์ที่นักเรียนสนใจเพื่อมาฝึกสนทนากับเพื่อนของตนเองได้ค่ะ ต่อมาขั้นที่ 4 production ขั้นการนำไปใช้นะคะ คุณครูจะแจกใบงานแล้วก็อธิบายคำชี้แจงให้นักเรียนฟังอย่างเข้าใจ โดยนักเรียนจะได้นำความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และประโยคสนทนาที่ได้เรียนไปแล้ว มาฝึกเขียนตามโครงสร้างประโยคง่ายๆ ให้ถูกต้องตามหลักภาษานั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นที่ 5 wrap up ขั้นสรุปผลนะคะ ในขั้นนี้ครูและนักเรียนจะร่วมกันสรุป แล้วก็ทบทวนเกี่ยวกับคำศัพท์และบทสนทนาประโยคถามตอบเกี่ยวกับตำแหน่งนะคะ แล้วก็ร้องเพลง Preposition of Place อีกรอบเพื่อเป็นการทบทวนความรู้และความเข้าใจค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนี้เป็นไปในแนวทางของ Active Learning นะคะ มีการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย โดยนักเรียนจะได้ฝึกจากคลังคำศัพท์สู่การสนทนาถามตอบ จากนั้นนักเรียนจะได้สร้างบทบาทสมมุติในการสนทนากับคู่ของตนเอง ตามชนิดสัตว์ที่ตนเองสนใจ ทำให้นักเรียนได้สร้างองค์ความรู้ใหม่ผ่านสื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้และได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ โดยมีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำและอำนวยความสะดวก นักเรียนจะเกิดความสนุกสนาน เกิดบรรยากาศที่ดีในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้กับผู้เรียนดังนี้ค่ะ 1. ด้านความรู้ นักเรียนมีพื้นฐานเกี่ยวกับคำศัพท์ การออกเสียง และการบอกความหมายของคำศัพท์และประโยคได้ถูกต้อง 2. ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถสนทนาถามตอบ และสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้เมื่อต้องการให้ข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและเกิดความมั่นใจ 3. ด้านเจตคติ นักเรียนเกิดเจตคติที่ดี และมีความมั่นใจในการใช้ภาษามากขึ้นนะคะ รวมทั้งนักเรียนมีพฤติกรรมด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปในแนวทางที่ดี มีความรับผิดชอบ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานักเรียนให้นักเรียนเกิดความรัก ความสนุกสนาน และเกิดบรรยากาศที่ดีในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ไม่อายที่จะพูดภาษาอังกฤษอีกต่อไปค่ะสำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ